หัวข้อการจัดการหมวดหมู่ของเนื้อหานะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการสร้างเนื้อหาบทความ เราจะมีการสร้างหมวดหมู่ของเนื้อหา เพื่อที่จะแยกกลุ่มจัดประเภทจัดกลุ่มของเนื้อหาให้เป็นหมวดหมู่นะครับ เพื่อความง่ายในการบริหารจัดการหรือการค้นหาข้อมูลนะครับ วิธีการสร้างหมวดหมู่นะครับ ให้เรามาคลิกที่เมนู Content จากนั้นเลือกเมนู Category เราจะเห็นรายการหมวดหมู่หรือ Category 1 รายการก็คือ Uncategory จะถูกสร้างขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ หากเราต้องการสร้างใหม่ให้คลิกที่ปุ่ม New ช่อง Title นะครับ เป็นการใส่ชื่อหมวดหมู่เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อหมวดหมู่ ต่อมานะครับช่อง Alias ซึ่งตรง Alias นะครับเราจะพิมพ์เองก็ได้ หรือจะเว้นว่างเพื่อให้ดึงมาเองอัตโนมัติจากข้อความ Title ก็ได้นะครับ ในหมวดหมู่นี้นะครับจะทำการว่างเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเมนู Parent นะครับ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดหมวดหมู่ย่อยนะครับ ถ้าหากหมวดหมู่ที่เราสร้างนี้นะครับ ไม่ต้องการให้เป็นหมวดหมู่ย่อยนะให้เราเลือกเป็น no parent นะครับ ต่อมาสถานะนะครับ เบื้องต้นจะทำการเผยแพร่ เป็นการเผยแพร่ไว้ก็คือ Public เอาไว้ การเข้าถึงนะครับก็จะเป็นตามที่เราจะตั้งค่าเบื้องต้นเอาไว้ก็คือเผยแพร่แบบสาธารณะนะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ในส่วนของแท็บ Category นะครับเป็นการใส่คำอธิบายของหมวดหมู่ ตรงนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ Publishing นะครับ ตรงนี้ให้เรากำหนดวันที่ เป็นการกำหนดวันที่ในการสร้างหมวดหมู่นะครับ หากเราไม่กำหนดนะครับ ตัวระบบก็จะขึ้นเป็นวันที่ปัจจุบันให้เองอัตโนมัติ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้ โดยการคลิกที่ปฏิทิน แล้วก็เลือกวันที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆ ตัวระบบก็จะทำการ กำหนดให้เองอัตโนมัติเหมือนกัน โดยเฉพาะการ create by โดยระบบจะทำการดึงเอาตัว user name หรือข้อมูลการล็อกอินณขณะนี้ของผู้ใช้งานนะครับ มาเป็นผู้สร้างหมวดหมู่ให้เองอัตโนมัติ รวมไปถึงจำนวนการอ่าน ตรงนี้ก็จะทำการรันให้เองอัตโนมัติ ส่วน Metadata นะครับ ตรงนี้ก็จะมีผลสำหรับการค้นหาหรือการ Search Engine การสืบค้นข้อมูล ตรงนี้ก็แนะนำเอาข้อมูลมาใส่นะครับ โดยวิธีการใส่ก็แนะนำให้ใส่เป็นลักษณะของคำ keyword นะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม Save หรือทำการ Save and Close ในส่วนของ Save and Close นะครับ จะมีสัญลักษณ์ชี้ลงตรงนี้ หากเรากดตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ save อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ก็คือ Save and New นะครับ ถ้ากรณีที่เรา Save and New ก็คือเมื่อเรา save นะครับ จะทำการปิดหน้านี้แล้วก็ทำการ refresh เพื่อที่จะรอรับการตั้งหมวดหมู่ใหม่ เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปกดปุ่ม new มาใหม่นั่นเองนะส่วนการ Save and Close ทำการ Save แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ลงไป ส่วน Save ธรรมดาก็คือพอ Save นะครับตัวหน้าจอจะไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมตรงนี้ผมจะลอง Save and Close เพื่อจะกลับไปดูในส่วนของรายการนะครับที่ปรากฏ อันนี้พอเรา Save and Close เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกลับมายังหน้า list รายการ Category ก็จะมีหมวดหมู่ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ สังเกต alias นะครับก็จะเป็นชื่อเดียวกับชื่อหมวดหมู่ที่เราก็ได้กำหนดนะครับ โอเค ต่อไปสร้างอีกนะครับ เมื่อเรากด new เข้ามาแล้วก็ใส่หมวดหมู่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตรง alias เราก็จะว่างไว้ ในส่วนของ parent นะครับ หมวดหมู่ข่าวประกาศนี้นะครับ จะให้เป็นหมวดหมู่ย่อยของข่าวสารนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องเลือกให้เป็นข่าวสารนะครับ เพื่อจะให้หมวดหมู่ข่าวประกาศ เป็นหมวดหมู่ย่อยภายในหมวดหมู่ข่าวสารนะครับสถานะเราก็เผยแพร่นะครับ กดปุ่ม Save and Close สังเกตว่าหมวดหมู่ข่าวประกาศนะครับ ก็จะปรากฏภายใต้หมวดหมู่ข่าวสาร จะอยู่ข้างล่างหมวดหมู่หลักนะครับ สังเกตจะมีสัญลักษณ์ขีดด้านหน้าชื่อหมวดหมู่ย่อยนะครับเรากด New อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะสร้างเป็นการประกวดราคานะครับ หมวดหมู่ชื่อว่าการประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้าง ในหมวดหมู่นี้นะครับ ผมก็จะให้อยู่ภายใต้หมวดหมู่ย่อยก็คือข่าวสารเช่นกันนะครับ ในช่อง Parent ก็เลือกเป็นหมวดหมู่ข่าวสารนะครับ เพื่อที่จะให้หมวดหมู่การประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้าง อยู่ภายใต้หมวดหมู่ข่าวสารตรงนี้ แล้วก็ถ้าจะกำหนด Metadata ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามากำหนดในส่วนของคำอธิบายตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้ระบบการสืบค้นระบบ Search Engine สามารถค้นเจอในหมวดหมู่นี้ได้ง่ายนะครับ เมื่อเรากำหนดค่าเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Save เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเห็นหมวดหมู่ที่เราสร้างขึ้นมาอยู่ภายใต้หมวดหมู่ข่าวสารเช่นเดิมนะครับ เพิ่มอีก 1 หมวดหมู่นะครับ ก็คือข้อมูลองค์กร หมวดหมู่นี้เราก็จะใส่เนื้อหาที่เกี่ยวกับข้อมูลองค์กรต่างๆ เช่น ประวัติองค์กร วิสัยทัศน์พันธกิจ และก็กลยุทธ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับองค์กรนะครับ ในหมวดหมู่ข้อมูลองค์กรนี้นะครับ ผมจะไม่ให้อยู่ในหมวดหมู่ใดเลยนะครับ ก็คือจะทำให้เป็นหมวดหมู่หลักคล้ายๆ กับตัวหมวดหมู่ข่าวสารในช่อง Parent นะครับ แล้วก็เลือกเป็น No Parent สถานะก็เป็น Public เช่นเดิมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save เราก็จะเห็นรายการหมวดหมู่ข้อมูลองค์กรปรากฏขึ้นมานะครับ สังเกตว่าหมวดหมู่ข้อมูลองค์กรนะครับ เป็นหมวดหมู่หลักนะครับ ก็จะไม่มีสัญลักษณ์ขีดด้านหน้านะครับ ก็จะมีสถานะเหมือนกันกับหมวดหมู่ข่าวสารนั่นเอง ต่อมาในกรณีที่เราต้องการลบหมวดหมู่ออกไปนะครับ ให้เราเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลบนะครับ โดยการติ๊กสี่เหลี่ยมด้านหน้า จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Action ด้านบน นะครับ ให้เลือกเป็น Trash นะครับ เพื่อให้ย้ายไปที่ถังขยะ ซึ่งตัวระบบ Joomla จะไม่ได้ลบข้อมูลทิ้งเลยนะครับ จะทำการเก็บไว้ในถังขยะ ซึ่งเราสามารถที่จะไปเรียกคืนมาตอนไหนก็ได้ วิธีการไปที่ถังขยะเพื่อที่จะดู ข้อมูลหรือกู้ข้อมูลคืนนะครับ ให้เรา มาที่ เมนู Filter Option นะครับ จากนั้นในส่วนของ Select Status ตรงนี้ให้เราเลือกสถานะให้เป็นถังขยะนะครับ หรือ Trash นะครับ ตัวรายการก็จะปรากฏข้อมูลที่อยู่ในถังขยะนะครับ ที่เราลบทิ้งเมื่อกี้นะครับ หากเราต้องการกู้คืนนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มที่เป็นรูปถังขยะนะครับ อยู่ในส่วนคอลัมน์ Status ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่เขียนว่า Publish Item ให้เราคลิก1ครั้ง ระบบก็ทำการกู้คืนกลับไปยังที่เดิมนะครับ วิธีการดูเราก็จะเปลี่ยนในส่วนของช่องแรกตรงนี้ให้เป็น select status เหมือนเดิม หรือเลือกออกก็ได้นะครับ เขาก็จะดึงตัวข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาให้เราดูอันนี้เดี๋ยวจะลบทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของคอลัมน์ อื่นๆที่อยู่ภายในหมวดหมู่ Category นะครับในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะมีคอลัมน์ที่เป็นเครื่องหมายถูกกากบาทนะครับโฟลเดอร์แล้วก็ถังขยะ ตรงนี้จะบอกสถานะจำนวน บทความจำนวน article นะครับที่มีอยู่ในหมวดหมู่นั้น นะครับกรณีที่เป็น เครื่องหมายลบนั่นคือหมวดหมู่ที่เผยแพร่อยู่ณขณะนี้มีกี่ข้อความ นะที่กำลังเผยแพร่อยู่ในหมวดหมู่นั้น นะครับส่วนกากบาทก็คือมีกี่ข้อความที่ ยกเลิกการเผยแพร่หรือไม่เผยแพร่ในหมวดหมู่นั้น แล้วก็ในส่วนของถังขยะนะครับมี จำนวนกี่บทความนะที่เราได้ลบออกไปแล้วในหมวดหมู่นั้น สามารถเช็คจำนวนได้ ซึ่งตรงนี้จะปรากฏเป็นตัวเลขณขณะนี้เป็น0ก็เพราะว่าเรายังไม่มีการเพิ่มบทความใดๆลงไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็เมนูด้านบนตรงนี้ถัดมาอีกก็จะมีในส่วนของการกำหนดจำนวนการแสดงผลใน1หน้านะครับ ต้องการให้แสดงกี่รายการนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น 50 ก็คือระบบก็จะดึงข้อมูลมาโชว์หน้าละ 50 รายการ ถ้าเกินจากนั้นก็จะมีปุ่มตัวเลขให้คลิกไปยังหน้าถัดๆไปด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือจะจัดเรียงรูปแบบของรายการแบบไหนนะครับ จัดเรียงจากวันที่สร้าง จัดเรียงจากไตเติลจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยนะครับ สามารถกำหนดได้ตรงนี้ ต่อมานะครับ หากเราต้องการจัดเรียงลำดับของหมวดหมู่ใหม่ บางทีเราเพิ่มหมวดหมู่เข้าไปเยอะแล้วนะครับ เราต้องการจัดเรียงหมวดหมู่ใหม่ ให้เรียงตามที่เราต้องการ ตัวอย่างนะครับ หมวดหมู่ข่าวสาร ข้างในก็จะมีหมวดหมู่ย่อยเป็นข่าวประกาศ แล้วก็การประกวดราคา เราสามารถที่จะโยกลำดับหรือเปลี่ยนลำดับของหมวดหมู่ตรงนี้ได้ โดยการคลิกที่จุด 3 จุดแนวตั้งด้านหน้าตรงนี้นะครับเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องหมายบวกมีลูกศรนะครับ จากนั้นเราก็คลิกแล้วก็ลาก ไปยังจุดที่เราต้องการ เรียงลำดับนะครับ ก็จะเป็นการย้ายตำแหน่งหรือเรียงลำดับ หัวข้อหรือหมวดหมู่ตามที่เราต้องการ นะครับ